อันนี้เขาเรียกห้าแยกปากเกร็ดใช่ไหม
ห้าแยก
มีอุโมงค์ด้วย
วัด อะไร
เนี่ยเกาะเกร็ด เทศบาลนครปากเกร็ด
ติดซะแล้ว
อย่าเข้าไปรถเมล์เดี๋ยวโดนอีก
เดี๋ยว
ถนนพระรามสี่ถนนชัยพฤกษ์ ปากเกร็ดตรงไป ท่าน้ำปากเกร็ด ปากเกร็ดก็บ้านไอ้นั่นเนี่ย ที่เราไปหามันน่ะอยู่วัดพระพยอมอ่ะใช่ปะ วัดกู้ ไปนี่เหรอ แล้วขึ้นนั่นมันไปไหน
ขึ้นก็ข้ามสะพานนี่แหละ
อ๋อสะพานพระรามสี่นะ
สะพานไป ไปไหนบ้านเรา
ไปแค่เกาะเกร็ดนั่นก็พอแล้ว มันมีจักรยานให้ เช่าขี่ ไอ้นี่มันเป็น ถนนแจ้งวัฒนะเหรอข้างบนน่ะ
ใช่ มาอยู่ตรงไหน
เนี่ยแหละที่เรายูเทิร์นเนี่ยมานี่ใช่ปะ
ตรงโน้น
ใต้สะพานนะ
ว่าไปวัดนี่ไม่รู้เลย
วัดสนามเหนือน่ะเหรอ
มีบ้านอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่า เข้าซอยไหน